สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมไมค์ HAMER เราจะพาไปชมรีวิวสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ HAMER Manual Roller Lid แล้วเราไปดูกันว่าตัวสินค้าตัวนี้มีอะไรดีมีอะไรพิเศษ แล้วก็แตกต่างจากตัวไฟฟ้าอย่างไรไปชมกันเลย ตัว HAMER Roller Lid ตัว Manual นะครับ ถ้าถามว่าตัวการใช้งานเนี่ยต่างกับตัวไฟฟ้ายังไง อย่างแรกเลยตามที่ชื่อเขาบอกคือเป็น Manual จะไม่ได้มีการต่อระบบไฟฟ้าทั้งหมด จะเป็นการติดตั้งธรรมดา ไม่มีการเจาะติดตั้งตัวรถอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัว HAMER Roller Lid ตัวนี้สามารถติดได้ทั้งกับ Ford Ranger ธรรมดาก็ได้ Wildtrak ก็ได้ เรียกว่ารุ่นเดียวสามารถติดตั้งได้ครบเลยทั้ง สาม รุ่น รายละเอียดของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกกัน ตัวนี้ติดตั้งสำหรับ Ford Ranger Raptor ที่ไม่มีสปอร์ตเดิมมา เราก็มาติดกับ roll bar ของเราก็คือรุ่น Warrior Plus นะครับ สามารถติดคู่กันได้เลยดีไซน์ของตัว Manual Roller Lid ตัวนี้ออกแบบมาให้เรียบเสมอกับตัวขอบกระบะ ถ้าเรายังอยากใส่ accessory เสริมต่างๆ ตัวดาวด้านข้างเราจะเห็นว่ามีร่องเอาไว้ที่เราจะสามารถใส่ accessory เข้าไปได้ เป็นคานขวางก็ได้ สามารถวางสินค้าอยู่บนคานขวางต่อได้ ตัวรายละเอียดชิ้นงานอยากให้ดูตัวโลโก้เลยนะครับ signature โลโก้ของเราเลยว่าเนียนขนาดไหนต้องเป็นโลโก้แบบนี้เท่านั้นนะ ถึงจะเรียกว่าเป็นสินค้าของ HAMER แท้ๆ ตัวชิ้นงานไม่ว่าจะทุกจุดสังเกตได้เลยว่ามีตัว H ซึ่งเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของเราอยู่ในนี้เลย คราวนี้มาดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่า เปิดฝากระบะออกมา อย่างแรกที่เราเห็นเลยก็คือ HAMER Manual Roller Lid นะครับ จะมาพร้อมกับชิ้นนี้จะเป็นตัวชิ้นกันน้ำ เวลาที่มีฝนตกตัวน้ำเองจะไหลมาตามร่องตรงนี้เลย ก็คือเป็นรูระบายน้ำออกไปใต้กระบะ จะมี สอง จุดทางด้านท้าย เวลาน้ำที่ไหลลงมาบริเวณราวด้านข้างตัว Roller Lid เนี่ยจะมีการถ่ายเทน้ำไป สอง ด้าน ด้านหลังส่วนหนึ่งแล้วก็ด้านหน้าส่วนหนึ่ง เพราะเราก็ตอบไม่ได้วันที่ฝนตกรถเราจะอยู่ในสถานะไหน จะเอนหน้าหรือเอนหลังเราก็ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นจุดระบายน้ำเนี่ยเรามีให้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ทั้งข้างหลัง ข้างหน้าก็คือน้ำจะไหลเข้าไปบริเวณตัว housing ที่เก็บ roller จะไหลออกมาจากบริเวณ housing เลย มีท่อระบายน้ำให้ เรียกได้ว่ากันน้ำได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงต้องเผื่อไว้อีก สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสังเกตว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่น้ำยังเข้าได้ เราก็เลยเผื่อไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วเขากันน้ำได้เยอะมาก จุดนี้เป็นจุดที่ระบายน้ำได้ดีมากๆ เรามาดูการใช้งานกันดีกว่า Manual Roller Lid เนี่ยจะมาพร้อมกับเชือกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตะขอนี้เอาไว้เก็บสายนะครับการใช้งานง่ายๆเลย เชือกเส้นนี้นะครับ เราจับแบบนี้ตัว Roller Lid เนี่ยจะมีล็อกกันด้วยทั้งหมด สอง ระดับนะครับ ก็คือจะมีอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เปิดสุดนะครับ แล้วเรามาดู step แรกกันก่อนดีกว่า วิธีปลดดึงมาทางขวา จะมีเสียงแกรกดังขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราปล่อยเขาก็จะวิ่งยาวจนถึงสุด จะสังเกตว่าเชือกจะยาวจนถึงตรงนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องเอื้อมเข้าไปข้างใน ผมสามารถดึงเชือกจากตรงนี้ได้เลย แล้วคราวนี้ถ้าเราอยากปล่อยแล้วให้หยุดตรงกึ่งกลาง เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เลื่อนมาทางขวา แล้วก็ดึงเข้าตัวจนมีเสียงแกรกปล่อย แล้วพอเราดึงมาทางซ้าย แล้วก็ปล่อย แค่นี้เลย เขาก็จะหยุดอยู่แค่บริเวณตรงกลาง ไม่ไปถึงสุด นี่คือการใช้งานง่ายๆ เราอยากปล่อยไปถึงสุดใหม่ก็เพียงแค่ดึงมาเลื่อนมาทางขวา แล้วก็ปล่อย ใช้งานง่ายๆ มีแค่นี้เองนะครับ มากกว่านั้นอีกอย่างเราเราใช้งานเนี่ยเราใช้รถทั้งกลางวันแล้วก็ทั้งกลางคืน สมมติว่าเราวางของไว้ข้างใน แล้วเราอยากหาของมันมี roller lid ปิดอยู่ข้างบน มันก็จะมืดมากทำยังไง HAMER เราเนี่ยจะมีไฟตัวนี้มาให้อยู่ด้านข้างนะครับ จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ เพียงแค่เรากดปุ่มไฟก็จะติดนะครับ ไฟตัวนี้ใช้ระบบแบตเตอรี่ด้วย ก็คือเป็นถ่านสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าเออเดี๋ยวมันจะต้องต่อไฟกับตัวรถอีกหรือเปล่า ไม่นะ ตัวนี้ก็คือไม่จำเป็นจะต้องต่อไฟอะไรใดๆกับตัวรถเลยนะครับ เพียงถ้าเมื่อไหร่ที่ถ่านหมดเราก็แค่เปลี่ยนถ่าน ไฟตัวนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ไฟตัวนี้มีให้กันด้วยกันทั้งหมด สอง ข้างนะครับ ฝั่งขวาและนี่ก็คือฝั่งซ้าย การใช้งานนะครับตัว MANUAL ROLLER LID เนี่ยจะมี dimension ของตัว housing ที่เล็กกว่า เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีมอเตอร์สำหรับลูกค้าที่เป็นห่วงเรื่องพื้นที่การใช้งานของกระบะ ตัว MANUAL ROLLER LID ก็จะตอบโจทย์มากกว่า สามารถจุของภายในกระบะได้เยอะกว่า หลายคนอาจจะถามว่าแล้ว roller จะขึ้นสนิมไหมคำตอบก็คือไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่า roller เนี่ยทำมาจาก Aluminium ซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่ขึ้นสนิมอยู่แล้ว หายห่วงได้เลยว่าไม่ต้องกังวลเรื่องสนิม ไม่ต้องเจาะตัวรถ ไม่มีกระทบการใช้งานของตัวรถใดๆทั้งสิ้น ถ้าท่านใดมีคำถามสนใจสามารถทักมาคุยกับเพจของเราได้ ขอบคุณครับ